สบายดีทุกท่าน เดี๋ยวก็จะมา เดินระบบไฟ ตอนนี้ติดไฟได้สามหลอดแล้วท่าน นี่เป็นหลอดที่สี่ นะครับ ติดให้มันอยู่กลางห้องนะพี่น้อง ให้มันอยู่กลางห้อง ให้ดูก่อนฝั่งนี้ กลางหรือเปล่าโอ้ฝั่งนี้กลางเป๊ะ ฝั่งนี้ก็น่าที่ ปึ๊บตรงนี้กลาง ใช่อิดมังกะโบโอเกียน นับมีด นะอิดรางอันนึงนะวะ อิดมังกะโบเกียน อิดมาต้นนี้ปี อืม ยาอิดมันตัวไหนนัดระดับตั้งลัง บ้านสังกะสีนี่มันร้อนเนาะ น้อย การเดินระบบไฟต้องเดินต้องเอาหลอดมาติดก่อน นะ เราจะได้รู้ว่าเราจะเดินไฟไปจุดไหนบ้าง เราจะได้ประเมินถูก ท่าน อันนี้เป็นตามสูตรนะ ถ้าเราเดินสายก่อนแล้วหลอดมาทีหลังเนี่ยมันจะมันจะไม่รู้นะพี่น้อง มันจะกะไม่ถูกว่าเอ๊ะสายไฟเราจะไปตรงไหน อืม อ่ะอ่ะ เป็นหลอดไฟแบบกดนะทุกท่านไม่ใช่แบบหมุนนะ แบบกดเอาเวลาเราจะถอดเปลี่ยนหลอด อืม โอเค สวยงาม ในบ้านครบ ห้องน้ำกับครัว เออ เอาเก้าอี้บันไดแล้วมา บันไดระวังน็อตมันมีน็อต ห้องน้ำ โอ้ มา จองแล้วสถานที่นี้ เออ เออ ห้องน้ำนี่เอายังไงดี ติดในห้องน้ำยังไงดีนี่ ว่าในห้องน้ำนี่ติดงอยออกมาครึ่งนึงแล้วมั้งนี่ เพราะว่า เอารางไฟมา ติดตรงนี้โผล่ออกมาครึ่งนึงเผื่อแต่งหน้าทาปากนะเออเผื่อแต่งหน้าทาปากเพราะเราจะไปติดในห้องน้ำทั้งหมดเลยนี่มันจะสว่างจ้าเกิน มันเป็นหลอดยาวท่าน สว่างเกินกันแสบตาได้เวลาเข้าห้องน้ำเลยเอาแบบสว่างไม่ต้องเกินเท่าไหร่อืมเออหันไปทางนี้เนาะเพราะทางโน้นมีมีครัวแล้ว เออ ทางคุณมีครัวแล้วอันนี้เดี๋ยวหันหันหลอดไปทางโน้นนะท่าน เนื่องจาก มันมีมันมีไฟจากครัวแล้ว หันไปทางโน้นมันจะได้มันจะได้หลังบ้านด้วยไง เออมันจะได้หลังบ้านด้วยนะพิจารณาแล้ว หันหลอดไปทางพุ่นละฮะอืมแบบนี้พอดีเป๊ะอ่าโธ่คักขนาดเลย เออ แบบนี้จะได้สว่างฝั่งโน้นด้วย โอ้สงสัยไม่ต้องใช้บันไดแล้วมั้งไม่ต้องรับบันได ถึงอยู่ปะเนาะเออถึงอยู่ ยืดยืดเอาอืมทางหุ่นดิถึงอยู่บ่ข้างนอกโอ้น่าสิบ่ถึงเนาะใส่บันไดจังหน่อยอ่าอืมบานเฮ็ดเอาฝาปิดบีบมึงดูบีบให้มันเข้าล็อกมึงดูเออเข้าล็อกแล้วเนาะเอาเอาจับยัดใส่หูมันมึงดูเห็นแล้วบ่อ้าวโอเคจบในห้องน้ำหันไปทางโน้นแล้วท่านเพื่อไม่ให้แสงมันจ้าเกินเพราะว่าหลอดยาวนะพี่หลอดยาวแล้วก็ผมตั้งใจหันหันมาตรงนี้เพื่อให้เวลายืนแต่งหน้าแล้วมันมีไฟส่องหน้าด้วยแล้วก็ให้มันส่องเห็นข้างหลังด้วยนะท่านเวลากลางคืนมันมันจะสว่างไปถึงข้างหลังเออถ้าหันมาทางนี้มันก็จะสว่างมาทางครัวแต่ว่าทางครัวมันจะมีหลอดตรงนี้แล้วมันจะรับกันพอดีฝั่งครัวนี่ให้ครัวส่องมานี่ได้นะโอเคบาทที่นี่อยู่ครัวนี่ติดมุมได้ปะนี่คิดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยพิจารณาดูก่อนตรงครัวเอามุมไหนเอากะว่าสว่างและเกิดประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าหน้าบ้านนี่มันจะสว่างมาตรงนี้แล้วนี่นั่นบ่รับตรงนั่นก็สว่างเออมันก็จะมีเออเอาได้ดีข้างหน้าบ่ฮะเอาที่มันควันไฟมันไม่โดนควันไฟได้เพราะว่าไอไอถ้าหลอดไฟไปใกล้กับที่ก่อไฟนี่ไม่ไม่น่าจะเกินเดือนดำปีเออเอาเอาที่มันไม่โดนควันไฟมากเท่าไหร่เออเพราะว่ามันใกล้ไอ้ไอ้นี่บ่ได้หลอดไฟมันสิดำไว้เออถ้าดำแล้วบ่เสร็จแล้วมัวแล้วได้บ่นี่มัวแล้วมืดแล้วได้บ่นี่ <laughs> เออ เอาอย่างไร มุมนี้บ่ หรือว่าเอานี่เลย หรือว่าอะไร นี่บ่มุมนี้เนาะ เห็นบ่เฮ้ย หรือว่าสิเอามุมนี้เฮ้ย มุมใดดิ
เกินพี่ พี่ จองตัวไหนตัวพุ่ง พี่เป็นนี่
อืม
ด้านนี้ เดี๋ยวกับปืนได้นะ เดี๋ยวที่เพียงจอดด้วย ในเพียบเป็น
ว่าไปไหน หรือไปทางไหนเอ่ย หลบมุมอ่ะหรือไปทางไหนมุมไหนอ่ะ ถือว่า นี่เลย นะนี่เลยบ่ <laughs> โอ้ไม่อาได้เนาะ ฝนตกมาจะลำบาก ที่ไม่ได้เนาะ โอ้ เลือกยากอยู่นะ มีบ่วะ เนาะ อันนี้เนาะส่องไปทางครัวเนาะ ทางนี้ก็คือสีแจ้งอยู่ดอกมันก็สีเห็นน้ำกันอยู่ดอก อืม เดี๋ยวถ้าใส่แบบนี้ก็จะได้เห็นหมด มันสีบดเตี้ยเกินบ่ มีไฟไปซูนมันบ่ หรือว่าขยับไปหนาอีกจังน้อยนี่ ไปปลายนี่ นี่ฮะพี่ เออ มาทางนี้จังน้อย เพื่อไม่ให้มันเตี้ยเกิน เออ สีบ่ฮะ แม่นบ่
ไฟ ไฟจบตัว
อืม
นี่แหละ
ไอ้เนาะ แบบนี้เนาะ จะได้ไม่ต้องโดนหลอดจังหน่อยเนาะหลบหลบจังหน่อยเนาะ ตัวริมริมพื้นทำไมวะ มันจะได้แบบ บบังมันจะได้เฮิมตัวนู้น ไอ้เนาะ อืมเอา แบบนี้แหละเอา เดี๋ยวเจ๊ ห้องครัวเป็นห้องที่พิจารณายากที่สุด <laughs> เออเพราะว่าไม่รู้จะติดตรงไหนนะท่าน เอาแบบอันนี้คือเราเลือกพยายามเลือกที่มันได้แสงนะ แสงมันทั่วถึง นะครับเออ ห้องน้ำเนี่ยมีหันไปทางโน้นแล้ว ส่วนเนี้ยเอออันนี้ก็ได้อยู่นี่ไอหน้าบ้านเนี่ยมันสาดมาทางนี้อยู่ เอออ่ะโอเค นะครับ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ